มาคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พามา <laughs> ชมบ้านช่างนะครับ นี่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 ตัวนี้เลยนี่ มานี่เลย ปลาคำเปียกปลาคำน้อยยังไงก็หำน้อยจับหำหน่อยสิจับหำหน่อยสิ คนนี้ชื่อคุณสอนนะครับเป็นภริยาของช่างต้นนะครับ บ้านนี่เขาซื้อเงินสดมากี่ล้านนะบ้านนี้ซื้อเงินสดมาเท่าไหร่นะเขาซื้อเงินสดมาประมาณเท่าไหร่3 ล้านเอ้ยโอ้ผมว่าน่าจะ5 ล้านนะรวมที่ดินด้วยนะครับแล้วก็จะมี รถยนต์คันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ช่างต้นเขาจะปลูกเอาไว้นะก็จะมีกระพงกระเพราเอ้ยไม่ใช่ตะไคร้เนี่ยเขาจะปลูกไว้คือถ้าผมมีบ้านนะผมก็ปลูกไว้แบบนี้นะฮะอันนี้ต้นอะไรวะ คุณผู้ชมอันนี้ต้นอะไรนะฮะอันนี้มะกรูดผมรู้อยู่อันนี้ต้นพริก มะกรูดอันนี้ต้นอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มะยมนะครับคือถ้าบ้านไหนมีเด็กเนี่ยต้องปลูกมะยมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณสามารถเด็ดเอาก้านเนี่ยมาฟาดได้นะครับริดใบออกให้หมดผมโดนประจำเลยไอ้ต้นมะยมเนี่ยอันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ ทับทิมมะวะเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวพาเขาไปดูในบ้านอันนี้เป็นบ้านของช่างตัดนะครับ นี่ พ่อสวัสดีครับนี่ช่างต้นไม่อยู่นะครับอันนี้ก็ได้เป็นพ่อแล้วก็เขาจะอยู่ในนี้อันนี้ก็คือเนี่ยโต๊ะตัดต่างๆผ้านี้เต็มเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดู เนี่ย ก็จะค้างตัดอยู่นะครับบรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวไปช่วยคุณแป้นเขาทำงานดีกว่าไปนี่อันนี้ป้าแป้น สั่งผ้ายัง เอ้ย มาเล่นหน่อยเด้เข้าห้องน้ำก่อนไปฉี่ก่อนสร้างต้นไปไหนครับไปข้างนอกแล้วไม่เอารถไปเหรอครับมอไซค์
ถ่ายตอนยังไม่อาบน้ำ
เดี๋ยวนี่แหละเราถ่ายตอนนี้แหละคุณสอนนี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครพนมค่ะ
นครพนม เหนือตอนบนหรือว่าเหนือตอนกลางหรือว่าเหนือตอนล่าง
เหนือติดแม่น้ำโขงอ่ะ
อ๋อแม่น้ำโขงก็คุณสอนนี่เขาบอกว่าเขาเป็น อะไรนะชอบว่ายน้ำแม่น้ำโขงช่วงเวลาดึกๆคนเดียวนะครับเขาบอกว่าเขาจะมีอาหารทะเลกุ้งเกิ้งกินบ่อยนะครับ
โขง
แล้วลูกเขาเนี่ยนี่เขาก็เตรียมจะว่ายแล้วนะก็พยายามจะไปหาคลองแถวนี้เอานะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะพาเขาไปสปินที่คลองหน่อย มันใส่กางเกงหน่อยโป๊ออกกล้องฮะแล้วหามเปียก
หนูเพิ่งล้างก้นเซ็ต
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
น้องอะไรลูก
น่ะเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเขาเตรียมจะสปินเตรียมตีขากับน้ำแล้วนะเนี่ยคุณสอนต้องพาไปออกรอบนะรู้เปล่า
ครับ
แล้วคุณสอนว่าจะให้ลูกเรียนโรงเรียนอะไร
ยังคิดอยู่ค่ะ2-3 โรงเรียน
ค่าเทอมประมาณเท่าไหร่คิดว่าแสน 200,000 300,000 400,000
เอาหลักหมื่นก็พอ
อ๋อหลักหมื่นนะครับผมเทอมละ500เองตอนผมเรียนไม่งั้นผมจะหล่อขนาดนี้เหรอ
ป๊าด500อาทิตย์ก็เทอ ละพันพอ
มานี่เลยสิมาสัมภาษณ์หน่อยสิรูปหล่อคือโตขึ้นน่ะอยากจะเรียนมหาลัยอะไรลูกโตขึ้นจะเรียนมหาลัยอะไรจะเรียนมหาลัยเลยลูกนะ ไม่พูดอ่ะ ไม่แล้วถ้าจบจะทำงานอะไรอยากทำงานอะไรเป็นหมอฟัน
หมออะไรลูก
วิศวะตำรวจ จับพุงหน่อยดิจับพุง อยากเป็นนายกไหมอยากเป็นไหมนายกอ่ะนายกมาแล้วช่างต้นของเรานี่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ช่างต้นสัมภาษณ์คุณแป้นไม่สัมภาษณ์ดีกว่าสวัสดีครับช่างต้น เดี๋ยวสัมภาษณ์ช่างต้นหน่อย อ๋อช่างต้นไปซื้อผักมาจริงๆบ้านช่างต้นเขาก็ปลูกผักไปเยอะนะผมก็ยังงงว่าจะขับไปซื้อผักทำไม เพราะผักที่ซื้อมาอะไรถั่วฝักยาว ก็มีอยู่บ้านช่างต้นช่างต้นนี่เป็นมือตัดที่ผมว่าอันดับต้นๆของประเทศไทยที่ผมเคยทำงานร่วมมาด้วยนะเขาตัดได้ประหยัดผ้ามากผ้าผมซื้อมา10โลนะครับเหลือประมาณ9โล8ขีด หายไปแค่2ขีดเองฉะนั้นเขาวางผ้าได้เป๊ะมากผมเคยทำงานกับเขานะแต่คุณผู้ชมอย่ามาเลยเดี๋ยวจะบังคิวผมนะฮะ แล้วไอเอกสารสีเขียวนั่นเขาเพิ่งไปทำเรื่องโอนโฉนดมานะครับและหลังนี้แหละ5 ล้านกว่าเงินสดช่างต้นคนนี้แหละของเรานะครับ ส่วนคุณแป้นนี่รวยมากกว่าคุณแป้นเนี่ย
พี่วันนี่ตื่นเช้ามารับอาหารอะไรไหมเนี่ย
เครียดไหมคะ ถามแม่ถามคุณแป้นเนี่ยคุณแป้นเหนื่อยกับคุณม่อนบ้างไหมคะ
เขาก็สงสัยในตัวผมกันนะครับแต่ผมก็เฉยๆอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมช่างต้นก็ให้น้ำสิงนะครับเนี่ยเขาเป็นคนโอเคอันนี้คุณสอนก็จะบอกว่าให้ผมเอากลับไปก่อนเอากลับไปเพื่อ
กลัวมันหายค่ะเนี่ยเก็บไว้หลายที่มากอย่าโยนไปโยนมา
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคเนี่ยตู้เย็นตัวเนี้ยผมเล็งไว้อยู่นะตัวนี้เท่าไหร่คุณสอนซื้อมาเท่าไหร่เป็น2ประตูโหของซัมซุงใช้ดีเคยมีปัญหาอะไรไหมไม่เคยผมว่าถ้าผมใช้ตู้เนี้ยมันมีปัญหาถ้า2 ประตูใหญ่ขนาดนี้ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ
มีปัญหาอะไรคะ ค่าไฟไม่แพงค่ะ
กินไฟไหม
ไม่กินค่ะ
ไม่กินเลยเหรอ
ไม่กินเลย
มีแต่อันเนี้ย
อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมใครเล็งไว้นะ
ต่อปี
1,663 บาทต่อปีนะครับถ้าหารออกมาเป็นเดือน12เดือนก็ตกประมาณ79บาท75สตางค์นะครับใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ได้ไงผมไม่ใช่เครื่องคิดเลข
ไม่รู้อ่ะ
1,600 หาร12คุณผู้ชมไปหารเอานะเบอร์5ประหยัดไฟเบอร์5นี่ก็ประหยัดไฟที่สุดแล้วนะครับ5ดาวเบอร์5แหละ
27,000 กว่าบาทค่ะซื้อ้ที่โฮมโปร
โอ
ค่ะ
อุ้ยเย็นมากเลยอ่ะข้างในอ่ะมันช่องฟรีซบอก
ไม่โล่ง
ค่ะ
อุ้ย
เลยมีของแช่
โล่งอะไร
ไปเปิดเลยอายเขา
อุ้ยดูดิ คุณผู้ชมเนี่ย ต้องแช่น้ำไว้เยอะๆนะครับมันถึงจะช่วยประหยัดไฟ
กินแต่น้ำ
ไม่ใช่พวกเบียร์พวกเหล้าต้องแช่ไว้เยอะมันประหยัดไฟจริงๆ
ประหยัดจริงค่ะเชื่อ
นะครับ แล้วเตาแก๊สนี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อุ้ย1,200พี่ม่อน
โอเค 1,200อะไรเอาจะดีขนาดนี้สีฟ้านี่สั่งทำปะเนี่ย custom ปะเนี่ย
ไม่ ตลาดอะไรนะพ่อสนามหลวง2ใช่ไหมซื้อสนามหลวง 2 อันนี้500
มีด้วยเหรอสนามหลวง2 เนี่ย พูดเป็นเล่นไป500เหรอ
จริงอันนี้ 500ทำกับข้าวแล้วยังไม่ได้เซ็ตง่ะเพิ่งทำกับข้าวเสร็จค่ะ
โอ้โห อ๋อ ไม่ผมนึกว่าเป็นลาย custom เอามีดมากรีดอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นอย่างเงี้ย
เปล่าเดินความร้อน
โอ้ยพลาสติกนี่แกะออกได้แล้วมั้งเดี๋ยวมันไหม้
ไม่
หน้าตรงนอกเราแพ้
รอให้มันออกเอง
โอเคโอเค อันนี้เป็นเซตเครื่องปรุงที่สั่งมาจากโฮมโปรนะครับอ่ะไปเรารบกวนเขามากแล้วเราไปดีกว่า
ขนาดนั้น
ไหนๆเราขอดูหน่อยว่า
หยิบไปได้ค่ะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่เอาอ่ะผมกินราคาไม่ต่ำกว่า500
โอ้ยค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะ